สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ครับ โอ้นี่ได้ปลาก้างมาแหมแล้วครับ โอ้ปลาก้างมันเข้าตุ้มเนาะ ตุ้มบนไปใส่ปลาเยียนครับนี่ เปิ้นนะเปิ้นหัวจะได้กินเลยเอามาฝาก นี่ครับโอ้ปลาก้างร้อนๆนะ ตัวใหญ่ๆก็มีครับ อืมปลาก้างมัน แตกต่างจากปลาลิมนะครับตรงขีบมันจะสีคล้ายๆปลากัดนะครับ โอ้ได้มาเยอะเลยนะครับ อ๋อ ปลาก้างนี่หนีมาพ้นเมนูน้ำพริกครับผมเปิงที่สุดละโอ้โหอย่าเอาเยอะได้กินแล้วครับปลาก้างเนาะนอกจากเมนูน้ำพริกครับ อพอเอาตำน้ำพริกดีกว่า ตำน้ำพริกปลาก้างให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ ลูกกินตัวก็ครับ กินตัวเนาะ ครับอร่อยนะ วันนี้ผมจะนี่ครับเอามาปิ้งในหม้ออบลมร้อนนะครับ ง่ายดีเนาะไม่ได้ดังไฟครับ <laughs> อ่านี่ครับนี่มีพริกแต้ด้วยครับเอาจีด้วยกันเนาะอันนี้พริกหนุ่มครับหอมแดงกระเทียมปลากั้งเฮาก็ขอดเกล็ดเอาขี้มันออกเห็นนะครับ ทุกอย่างที่เราเอา ไปปิ้งมาแต่กี้นะครับเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่หอมแดงครับเดี๋ยวเราแกะเปลือกมันก่อน อ่าทุกอย่างนะครับ ยกเว้นกระเทียมเนาะ <laughs> มันต้องแกะก็ได้ครับ กระเทียมใส่ครกเลย พริกนี่เดี๋ยวเรา นี่ครับ ลืบเปลือกมีมันออกก่อนเนาะ เดี๋ยว ขอตัวกันมานะครับนี่ ลืบเปลือกพริกเนาะปลาก้างเฮานี่ก็ เดี๋ยวใส่เอาแต่จีนมันนะครับ นี่เหมาะๆเนี่ยครับโอ้ นี่ครับแกะ หอมแดงแกะเปลือกพริกหนุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จีนป่าเนาะผมแกะแล้วผมเอาลาบไปหน่อยครับ นี่เพื่อความปลอดภัยของเหงือกครับผม <laughs> เดี๋ยวก้างจะปักเนาะ อ่าอันนี้ก็กระเทียมกับพริกแต้จีนะครับเอาตำแล้วเนาะ เอาใส่เกลือเห็นหน่อยครับ ใส่ไปนิดนึง อ่าทำนี่เอาพริกใส่เลยครับพริกหนุ่มจีเนาะ ต่อด้วยหอมแดงครับหอมแดงที่หอมจีเหมือนกันนะครับ ตามพริกตามหอม เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เอาจีนปลาก้างของเฮาครับใส่ลงไปเลย
ดีดี
อ่าลองจิ้มสักหน่อยครับ อ้าวเดี๋ยว เติมเกลือให้หน่อยครับจางเกลือนิดนึง เครื่องปรุงนะครับอ่ะนอกจากเกลือเนาะใครจะใส่น้ำปลาก็ได้นะครับ บอกว่ากันเนาะ อ่ะใส่เกลือไปละจิ้มแหมกำครับ โอ้เหมาะ อ้าว สุดท้ายครับนี่ผงปรุงรสสักหน่อย อ่าแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยเนาะ ซอย ต้นผักชีต้นหอมโรยก็เรียบร้อยแล้วครับพร้อมกินครับผม อ่าตั้งน้ำครับผมนี่ใส่จะไข่ไปหน่อยครับ อันนี้เป็น นี่ครับหมูเครื่องในไส้ของปลากั้งเนาะ นี่เราเอามาต้มครับนี่ครับต้มแป้งน้ำเพี้ยครับผมกินกับ น้ำพริกนะครับ นี่อันนี้ก็หัวมันครับ ใส่ไปตัวเลยครับ โอ้เหมาะ ต้มน้ำเพี้ยกินกับน้ำพริกครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับนี่น้ำพริกปลากั้งของเราครับ อ่าค่ำพอดี อ่ะกินข้าวแลงด้วยกันครับคุณผู้ชมครับน้องออมกินอย่างน่ะ
แดง
บะแตง <laughs> อ๋อวันนี้ก็มีผักกับครับมีบะแตงเนาะอันนี้บะเขือต้มครับอันนี้ก็ผักกาดเขียวปีเนาะเอาต้ม ตัวกันกับบะเขือนะครับเอากับ น้ำพริกปลากั้งของเราเนาะ โอ้ เหมาะครับเหมาะครับอ่า อันนี้ก็ น้ำเพี้ยมันเนาะน้ำเพี้ยน้ำซุปมันครับน้ำต้มไส้มันเนาะกับหัวมัน โอ้เหมาะครับ
อืม
โอ้ย
ตั้งนำ
ปั่นข้าวจำ โอ้โอ้โอ้น้องนั่งดีๆลูก อ้าวปั่นข้าวจำครับน้ำพริกปลากั้ง โอ้เหมาะครับผม อืม
พ่อ
ค่ะ
อ่า
<laughs> กินก่อนกินน้ำพริกเดี๋ยวพ่อก่อน
หญิง
อืม โอ้เหมาะครับนี่ กับบัดแตงด้วยครับ อืมอันนี้ น้ำซุปน้ำเพี้ยมันครับ กินน้ำพริกเนาะ อาจจะคอแห้งครับผม หีบน้ำซุปตัวครับ เหมาะครับผมอ้าว คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมและก็ลูกๆด้วยนะครับ
พ่อ อืม
คลิปหน้าจะเป็นเมนูอย่างก็คอยติดตามนะครับ วันนี้ขอตัวกินก่อนแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม กุยให้คุณผู้ชมได้ดูแหมกำ น้ำพริกปลากั้งครับ เอาไหม <laughs> ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อน
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ